สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Teddy เออไม่ใช่ไม่ใช่ไหมห้าห้าสี่สามสอง สวัสดีค่ะ ชาว Teddy Lovely Dog ทุกคนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เมืองไทยช่วงนี้แบบว่าร้อนสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังอยากจะมาเล่นกับน้องหมาใช่ไหมคะเนี่ยอู้อู้อู้คือน้องอ่ะ พออากาศร้อนใช่ปะขนร่วงแบบเยอะมากเลยใช่ไหมลูก เราก็เลยแบบ คิดวิธีแก้ปัญหากันว่าจะทำยังไงให้น้องแบบขนร่วงลงพื้นน้อยที่สุดนะคะ พลอยของมาส่งของมาส่งนี่ของมาส่งอะไรอ่ะ สั่งอะไรอีกเนี่ย
สั่งของไง
แม่บ้านนักสั่งอ่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
นี่แบบเชื่อหนักว่าเล่นกับหมาก็ไม่เล่นนะ แต่พอมาแล้วของออกมาอย่างไว
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้เล่นกับมันนะแบบดูดิขนร่วงแบบ พื้นสีดำมองไม่เห็นนะ ถ้าไปในบ้านนี่คือแบบโอ้โห my god
หน้าร้อนไง มันผลัดขน นี่ไงจ๊ะ
อะไรเนี่ยเหมือนแปรงขนเลย
ใช่แปรงขน
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้วะเนี่ย
ไออันเก่าอะที่เรามีอะมันเป็นถุงมือใช่ปะ และถุงมืออะเวลาเราแปรงอะมันจะฟุ้งไง แล้วเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงหน้าร้อน อีสองตัวนี้มันก็ผลัดขนกัน
คือไปอ่านรีวิวมาว่างั้นเถอะ
ใช่พออ่านรีวิวมาก็เลยลองช่วงลองของอะแหละเดี๋ยวเอาไหม
อ๋อ เอาใช่ไหมโอเอาใช่ไหมลูก
เอามาถอดเสื้อ ใครทำก่อน นั่งลง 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 นั่งลงทีละคน เฮ้ย ออกอยู่นะ ก็ถ้าไม่อยู่เฉยๆมันทำไม่ได้นะ ตรงนี้ให้เอาขนออก โอ๊ย สงสัยจะต้องเก็บไปแล้วล่ะตัวนึงอ่ะ
โห นี่คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยจริงๆอ่ะเราอ่ะดูมาจากในกลุ่มขนมันร่วงเยอะก็เลยลองซื้อเจ้าตัวเนี้ย
นี่คือต้องใส่แมสหวีเลยเหรอ
ไม่ไงคืออันเก่ามันเป็นถุงมือ แล้วทีเนี้ยมันฟุ้งมาก
อืม อืม โอ้โห ดูดิอุ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ขนอัลปาก้า
แสดงว่ามันก็หวีแบบออกได้จริงใช่ปะ
ใช่แต่ก็
แล้วน้องเจ็บไหมคะ
ไม่น่านะดูสิ
น้องชอบไหมคะประเมินแล้วตัวไหนชอบกว่ากันคะ
เนี่ย เท็ดดี้ค่ะ
ไหนลองหวีพี่เท็ดดี้สิคะมา
ใครอยากทำอันนี้มั่ง
อุ้ย โชว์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 
ดูของเลิฟลี่
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นปะ
โอ้โห
คือของเท็ดดี้มันจะไม่ค่อยเห็นเพราะมันไม่ค่อยร่วงอ่ะ เนี่ยเราก็พออย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะให้กดตรงนี้
อ่ะฮะ
แล้วก็กดแล้วมันก็จะออกมา
ออกมาเป็นขนอัลปาก้า อุ้ย ขน โอ้โห ใครอยากได้คอมเมนต์มานะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะส่งให้ค่ะ
บ้าเหรอ
หน้าร้อนแบบนี้ก็ ไอเทมอย่างนี้ก็น่าจัดมากๆนะเพื่อนๆ อ่ะ ไหนหวีพี่เท็ดดี้หน่อยสิ
แต่เท็ดดี้จะต้องทำอย่างนี้นะ เพราะมันมีพุงสามชั้นมันหวีไม่ได้
อ๋อหวีไม่ได้ เท็ดดี้ชอบไหมลูก
เนี่ยของพี่เท็ดดี้
มีไหม โอ้โห ก็มีออกบ้างก็ถือว่า work นะ ราคาเท่าไหร่คะไปจัดแบบไหน
มันมีหลายราคาเพราะว่าอันนี้มันมีหลายไซส์ มันจะมีตามน้ำหนัก มีจะมีไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ ของเราอ่ะเราเอาไซส์กลางมา
อืม
เพราะว่าพวกนี้มันน้ำหนัก สิบห้ากิโล ถ้าเป็นพวกไซบีเรียตัวใหญ่ๆก็จะอันใหญ่กว่านี้อีก สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อก็ไปหาซื้อได้ตามแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ ถ้าเกิดว่า
อันนี้ไม่สปอนเนาะ
ไม่ค่ะซื้อเองล้วนๆค่ะ
ซื้อเองล้วนๆนะคะ
ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นซื้อเองใช้เอง
เออ ซื้อเองใช้เองก็ถือว่าดีไหม
ก็ถือว่า work กว่าเป็นแบบมือ ไอ้แบบที่เราอันเก่าอ่ะ เพราะว่าพวกนี้มันขนสั้น
อืม
มันส่วนมากขนสั้นๆ เวลาหวีออกมามันจะฟุ้งใช่ไหม ก็เลยต้องใส่แมสก่อน
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยเห็นไหมคะ
เออ
เอาทูอีกชมไม่หยุด วันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกัน น้องๆก็น่าจะฟินแล้ว
ฟินไหมคะ
ฟินไหม พี่เท็ดดี้น่าจะฟิน
ฟินไหมคะโอ้ยฟินไหมคะโอ้ย
เพราะว่าพี่เท็ดดี้ติดเกา
แล้วพี่เลิฟพี่แล้วก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่จะตามไปตามก็ไปตามตามแพลตฟอร์มต่างๆได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเท็ดดี้และเลิฟลี่ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าอยากจะรู้ว่าเราจะพาสองตัวนี้ไปทำอะไรอีกก็ติดตามได้ที่ช่องเราเลยค่ะเท็ดดี้
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่อง TIMECODE TV และฝากกดติดตามเพจ
อ่ะ
Teddy Lovely Dog ด้วยนะคะ